สดเลยครับ อืม อร่อยมากครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทานเป็น มะม่วงเบานะครับทานกับน้ำพริกแจ่วปลาร้าจะทำให้ชมกันแบบสดๆนะครับแล้วก็จะมี อ่าเป็นมันกุ้งนะฮะจากสงขลานะครับเดี๋ยวมาทำแจ่วปลาร้านะครับง่ายๆเลยนะครับ หมูชูรสใส่ไปเลยครับ น้ำตาลทรายนะครับจะใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับน้ำตาลมะพร้าวก็แล้วแต่เลยนะครับใส่ไปครับ ให้อ่อนหวานนิดนึงนะครับประมาณสองช้อน พริกป่นชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเลยนะครับ ใส่ไปประมาณสองช้อนนะครับ น้ำปลาร้าครับ ลงไปเลย นี่นะครับ ชิมนิดนึง อืม เราจะมาหั่นหอมเป็นหอมแดงนะฮะลงไป ไปครับ เนี่ยครับ ข้นๆครับ ต้นนี้ปลูกประมาณอุ้ยต้นนี้ปลูกประมาณได้ประมาณเดือนเศษๆนะครับเป็นมะม่วงเบาตอนนะครับ นี่ออกลูกเร็วมากนะครับนี่นะครับ มีออกเต็มต้นแล้วนะครับนี่ฮะต้นแค่นี้นะครับ มาลองเลยครับ นี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่แก่แล้วหั่นแบบเป็นแว่นไม่ได้นะครับ ข้นๆนะครับ อืม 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 อ่า เดี๋ยวลองเป็น มันกุ้งนิดนึงครับ จาก สงขลา เกาะอะไรนะ
ก็ยอ
เกาะยอนะฮะ จากสงขลาเกาะยอสงขลานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะครับมันกุ้งแท้ๆนะครับ ไม่ใช่กะปิโวนะครับ นี่ครับ มาครับ อืม อร่อยครับอืม ตัดรสชาติ อ่ามะม่วงเบาหายเปรี้ยวทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าทานเฉพาะมะม่วงนะครับเปรี้ยวมากนะครับ ทานไม่ได้เลยนะครับ อืม แจ่วปลาร้าอร่อย อืม อืม อืมอืม ได้ไงตากล้อง <laughs> อืม โอ้อร่อยมากครับ นี่ถ้าได้แช่อ่า เป็น น้ำแข็งหน่อยเนื้อกรอบกรอบนี่นะฮะแบบโอ้ได้เรื่องเลยครับ สุดนะครับ อืม สดแจ่วปลาร้าหน่อย อืม อืมอร่อยมากอร่อยมาก ปลูกเดือนเศษได้กินเลยครับได้ทานเลย สดอะไรครับ อืม อร่อยมากครับ ฝากไว้ด้วยมะม่วงเบาทานกับ แจ่วปลาร้า แล้วก็ จะมี มันกุ้งจากเกาะยอ สงขลานะครับขอบคุณมาก วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ